มันเป็นสัญญาของท่านพญานาคราช เขียนเอาไว้บอกว่าดำดงเอ้ย
ว่าถ้าการวันใดวันหนึ่งเองเจอเนื้อคู่แล้วเองไปเอาผ่านทองมา วันนั้นแหละ เองจะได้แต่งงานกับโอรสจอจริง
มันเป็นอะไรมากเปล่า
เออ
พญานาคพญานาคเขาเล่าให้ฟังไง
อุตส่าห์ไม่รีบทักแล้วเนี่ย จริงหรือปู่
จริงลูกจริงลูกไม่เชื่อถามไอ้เบลดู ไอ้เบลเอ้ย
โอ้มึงอยาก
ปู่บอกว่าถ้าของเอ็งขาดให้ไปต่อกับปู่
อะไรขาด
เนี่ยไอ้นั่นน่ะนะ
ไม่เอาแล้วปูเวลาดีดแล้วจุก
เนี่ยปู่พวงกุญจูมันขาดเลย
พวกกุญแจ
อ้าวอ่ามีสัญญาฉันยอมแต่งงานกับเธอก็ได้
อ่า
อุ้ยแต่ว่าไม่ต้องจัดงาน
ทำไมคะ
เพราะว่าฉันไม่มีเวลาฉันต้องออกมาขานการเมือง
เป็นผัว โอเค
แต่ฉันยอมรับฉันเป็นเจ้าของเธอ ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอฉันก็ มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
เอาแล้วครับเอาแล้ว
กันหากันหา ชาลีอยู่นี่นะ
คนรูปร่างอยู่ชูชก ขอบคุณครับ
ไอ้ไอ้เปียก
เพคะ
มันนี่ไม่ต้องไปแอบไม่ต้องไปหลบหรอก
ทำไมมีอะไรฝ่าบาท
ก็จะยก
ขอบคุณครับ
ทำดงให้นะแต่งงานอ่ะมีเมียไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ไม่ได้เลย
ทำไมถึงไม่ได้
เมนมา
สีอะไร
จะเสือกคุยดง นู่น
มหันตภัย
พระเจ้าค่ะพระองค์
ใคร ชื่ออะไรนะ
มหันตภัย
ไปไกลๆเลยเดี๋ยวสังกะสีบ้านกูปิว
นี่
เออ
จะยกให้
ทรงได้โปรดหม่อมฉัน
มีเมียเถอะไป
หม่อมฉันมีเมียไม่ได้พระเจ้าค่ะแม่บอกว่าให้บวชก่อนเบียดพระเจ้าค่ะ
โอ้ถ้าบวชตอนนี้มึงก็เป็นพระครูแล้วล่ะ
ต้องบวชก่อน
แหมแค่อายุแค่ห้าสิบสอง
โอ้โห ยังไม่ได้บวชอีก
รับพัดยศเลยมึงอะ
โอ้โห
แก่ว่าวัด
อยากเห็นคนมาลำหน้านาคให้เขาจังเลยนะ
แก่ว่าวัดบางวัดอีก
ปากดีคนลำหน้าหน้าก็นั่งเสื้อแวบอยู่นั่นน่ะ
แล้วยังบวชไม่ได้เลยนะจนกว่าจะถ่ายรูปติดอ่ะ อ่า อันนี้นี่คุณสอนรามมานี่มา จุก ไหนดูดิ ดูมาดูใกล้ๆเนี่ยเพิ่งเห็น
เข้าอะไรนะ
เอาเป็นว่าจุก ครับผม
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะ
ทำไม
อะไรอ่ะ
งูเป็นสิวเนี่ยนะ
งงโอ๊ย
ว่างไหม
ทำไมอ่ะ
บีบสิวให้งูหน่อยดิ
นี่ทำจริงไอ้เบล
ฮะ
มึงเคยเยี่ยวพ้นขาไปเนี่ย
ไอ้เบลนี่เขาไม่เรียกเยี่ยวหรอก
เขาเรียกอะไรวะ
เขาเรียกหยด
โอ้โห จิ๊บจิ๊บ
เฮ้ย
เอาหางฟาดกูด้วย
ปากดีเก็บไว้ข้างในว่ามันดู
ทำไมมันเล็กจังวะ
ไม่มันมันดูภาพ
มันมันมันเปลืองพื้นที่กางเกงในไหม เออเอาเก็บไว้ข้างในนะดีแล้ว
ไม่น่าเกลียดเลยมึงจะได้ไม่ต้องอำกู
ไว้ข้าง อ๋ออีเหล็กที่มันตีข้างขวาใช่ไหม
ไอเบลมึงเอาออกเหอะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เหมือนงูเหลือมกินหมาเข้าไปไงไม่รู้อ่ะ
นี่จะบอกให้อย่ามามัวอำกันมั่วซั่ว
ทำไม
ทำไมอ่ะ
กูอายเขานะเนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยคืออย่าหาผมทะลึ่งนะครับ
เออเออ
คนจะเล็กคนจะใหญ่ เขาไม่ได้ดูที่สรีระร่างกายคนนักวิทยาศาสตร์เขาวิจัยออกมาแล้ว
เหรอ
ส่วนมากไอ้พวกที่มันจะใหญ่โตๆเนี่ยเสียงมันจะใหญ่
อ๋อ
เออแต่กูเนี่ยเสียงกลางเขาเรียกว่าพอมีพอกิน
อ๋อมาตรฐานชายไทย
เอามาตรฐานชายไทยแต่ถ้าเกิดว่าไอ้พวกที่มันแบบโอ้โหเกินเรื่องเกินราวเสียงมันจะใหญ่กังวาน
เออ เหรอ
เออประมาณ
แล้วตลกวงเขาจะให้กูอยู่กับใครเนี่ย
ก็ลองถามพระบาทจะยกอีดงให้ใครเนี่ย
ไปไป ไปอยู่กับคุณศรรามนู่นไป เอาสัญญาไปด้วย
อันเนี้ยไม่ธรรมดา
ใหญ่ใช่ไหม
ไม่เอาได้ไหมไอ้เปียก
เฮ้ยไม่ได้ขอให้แล้วไป ไปเลยดงสอนรามไปแต่งงานกัน
มึงเอามันไปอยู่ด้วยดิ
เขายกให้มึง
แม่งไม่ได้ชอนเอาป่ะ
จะไปไหนก็ไป กูไม่สนใจอยู่แล้ว
ชอน
อะไร
ฟันหลวมอะ หลวม กาวกาวหมดแล้ว เออไม่มีใครเอากูเอาเองก็ได้วะไปอยู่กูอีดง ไปดิ
ได้อยู่กับพี่
เฮ้ย กระชุ่มกระชวยจริงเว้ย
ไอ้เบล ไม่จะโวย
อ้าวเว้ยศรรามน้ำเพชรแสดงแล้ว
มาแล้วจ้าแม่ตาวาน
ไปอยู่กับฉัน
ตายแต่มึงอยู่กับมึงเนี่ย
พระองค์ท่าน